กลับสวัสดีครับ กลับมาพบกับบ่าวอุดรอีกเช่นเคยนะครับผม ตามสัญญาอีกแล้วนะครับผมคลิปก่อนนะครับบ่าวอุดรได้พาไปชม หัวไชเท้าที่บ่าวอุดรได้ปลูกไว้นะครับ ได้ประมาณช่วงเดือนกว่าๆนะครับ พร้อมชมบรรยากาศงามๆนะครับ ในคลิปก่อนนะครับ บ่าวอุดรได้สัญญาว่าคลิปนี้นะครับบ่าวอุดรก็จะพามาเจาะลึกเกี่ยวกับหัวไชเท้ากันนะครับผมก็มาตามสัญญานะครับ นี่นะครับผมหัวไชเท้าหลังจากที่เราปลูกนะครับผมแปลง อ่าอย่างหลุมนึงนะครับ เราจะปลูกอ่าให้ได้ประมาณ อ่าให้ได้ประมาณ ห้าถึงสิบ ต้นนะครับ แต่ว่าไม่ว่าหลุมหนึ่งจะขึ้น สอง ต้น สาม ต้นหรือ สิบ ต้นก็ตามนะครับ พอโตได้สักระยะหนึ่งนะครับ เราก็จะมีการถอนออกให้หมดเลยนะครับ ให้เหลือต้นละหนึ่งต้นนะครับอ่าให้เหลือหลุมละหนึ่งต้นนะครับ เพราะอะไรใช่ไหมครับ เวลาหัวบูหรือหัวไชเท้านี้โตนะครับ หัวจะไม่เบียดกัน แล้วก็จะมีรูปทรงที่สวยงามนะครับ ถ้าหลุมหนึ่งมีสองมีสองหัวขึ้นไปนะครับ หัวมันก็จะบุดจะบิดจะเบี้ยวเลยนะครับผม ทางโรงงานก็จะไม่เอานะครับ จะคัดออกคือทิ้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเน้นเลยนะครับ อาจจะต้องให้เหลือหลุมละหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหัวบูก็จะได้มีรูปทรงที่สวยงามนะครับผม อ่าหลายคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่หยอดให้ได้ หลุมละหนึ่งต้นใช่ไหมครับ ทำไมต้อง ปลูกให้ได้หลุมละหลายต้นเลยอย่างเมื่อกี้นะครับ ที่ทำอย่างนั้นเพราะว่านะครับบางหลุมมันจะไม่ขึ้นนะครับผม เขาก็จะใส่เผื่อไว้นะครับ ให้หลุมหนึ่งขึ้นหลายๆต้นเลยนะครับ แต่ว่านะครับก็บังเอิญมันขึ้นทุกเม็ดเลยนะครับ อย่างอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ หลุมหนึ่งถ้า หยอดลงไปสักสิบต้นมันก็จะขึ้นแปดต้นเก้าต้นอย่างนี้นะครับ แต่ ไม่เป็นไรครับเมล็ดมันไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ ก็เขาจะใส่เผื่อไว้เผื่อว่ามันไม่ขึ้นนะครับ เขาก็เลยต้องมีการ หยอดให้ได้หลายๆเม็ดเลยนะครับผมบางทีแล้วก็หยิบลงไปที่หลุมมันก็มันก็พลาดลงไปหลายเม็ดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเน้นให้ขึ้นมากกว่านะครับ อ่า เนี่ยแหละครับ พอได้สักประมาณเกือบอ่าเกือบเดือนแล้วนะครับ พอได้ประมาณเกือบเดือนครับ ต้นก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม ก็ยังไม่เป็นหัวนะครับ อ่าใบก็นี่ครับ อันนี้คือหลุมละหนึ่งต้นนะครับ หลุมหนึ่งต้นนะครับ ได้อ่าเกือบจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ต้นก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ หัวไชเท้า ส่วนแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ได้ อ่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือไม่ถึงสองเดือนนะครับ แปลงนี้น่าจะประมาณเดือนครึ่งนะครับผม เพราะว่าเขาเริ่มจะพ่นยาแล้วนะครับผม พ่นยานี่ก็คือพ่นอ่ายูเรียนะครับผม พ่นปุ๋ยยูเรียนะครับ ยาบ้านเขาจะไม่ค่อยอันตรายเหมือนบ้านเรานะครับ แต่ว่าถ้าโดนไปบ่อยๆ โดนประจำก็จะมีสะสมบ้างนะครับ ก็เลยต้องทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่าทางบ้านเขานะครับ จะไม่ใช้ยาที่เป็นรูปหัวกะโหลกไขว้เหมือนบ้านเรานะครับ เพราะว่า อ่าอันตรายนะครับผม เพราะว่าจะมีอ่าเขาจะมีการมาตรวจสอบยานะครับ ตามร้านยาที่ขายยาเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ว่าอ่าผ่านเกณฑ์ไหม อันตรายมากแค่ไหนนะครับผม ก็ร้านนั้นก็จะโดนปิดไปเลยนะครับ นี่นะครับ เดือนกว่าๆนะครับผม เกือบจะสองเดือนแล้วนะครับ หัวก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ที่เราเห็นเขียวๆหัวที่อยู่เขียวๆด้านบนพยางสีดำนะครับ จริงๆแค่นิดเดียวนะครับ มันจะลงไปสู่ใต้ดินอีกเกือบเท่าตัวเลยนะครับ ไม่ใช่เกือบเท่าตัวสิครับ มากกว่าเท่าตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหัวมันระหว่างข้างบนกับข้างล่างนะครับ ก็คืออย่างละครึ่งๆเลยนะครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นหัวไชเท้านี่จะหัวใหญ่มากๆเลยนะครับ อย่างแปลงนี้นะครับผม แปลงนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสองเดือนนะครับผม สองเดือนนิดๆนะครับ เราไปดูหัวกันเลยนะครับ ว่าหัวจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ครับก็ถือว่าหัวสวยนะครับ ขึ้นสวยเลยแหละนะครับ อ่าเห็นสีเขียวเข้มที่อยู่ฝั่งโกดังฝั่งโน้นไหมครับผมแปลงที่เป็นสีเขียวเข้มนะครับ ก็จะเป็นโคคูมานะครับผมหรือว่าเป็นมันอ่ามันม่วงนะบ้านเรานะครับ ส่วนสีเขียวอ่อนนะครับ แปลงสีที่เป็นออกสีเขียวอ่อนๆนะครับ ที่อยู่ช่วงตรงกลางนะครับ อันนั้นจะเป็นแปลงแครอทนะครับ เป็นแปลงแครอทนะครับ ส่วนที่กำลังพ่นยาอยู่ตรงนี้นะครับ พ่นปุ๋ยอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้านะครับ อันนี้หัวจะไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าบิดบิดเบี้ยวๆอย่างนี้เขาจะมีการ ใส่ปุ๋ยหรือว่าเร่งยาบางตัวนะครับ เพื่อให้ หัวไชเท้าหรือหัวบูนี้นะครับ ให้มันอวบแล้วก็กลม ยาวรีสวยกว่านี้นะครับ จะเป็นบางหัวนะครับ หรือไม่เขาก็จะคัดออกไม่เอาเลย อันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ หัวที่เราเห็นนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะขยายใหญ่กว่านี้นะครับ หัวมันนะครับจะมีความยาวมากๆเลยนะครับ น่าจะเลย อ่า น่าจะ น่าจะเท่าแขนได้นะครับ ความยาวนะครับ เกือบเมตรก็มีนะครับ หัวบู แต่ใหญ่มากยาวมากก็ไม่ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เขาจะเอาประมาณ อ่า ยาวถึงข้อศอกหนึ่งนะครับ อันนี้หัวกำลังดีเลยนะครับ อันนี้แปลงนี้นะครับ ได้สองเดือนกว่าแล้วนะครับผม ครบสามเดือน ไม่เกินสามเดือน ยี่สิบวันก็จะมีการถอนนะครับ แปลงนี้น่าจะครบได้สามเดือนแล้วนะครับ อันนี้หัวยาวมากนะครับ จะมียาวลงไปข้างล่างใต้ดินอีกนะครับผม นะครับ เขียวๆที่เราเห็นเหนือพยางค์นี้คือ แค่ แค่เศษเสี้ยวนะครับ จะอยู่ใต้ดินอีกยาวมากนะครับ อย่างหัวนี้คือไม่ได้เลยนะครับ เป็นตำหนินะครับผม คือส่วนน้อยมากๆเลยนะครับ ที่จะเป็นตำหนินะครับ เนี่ยครับ หัวสวยเลยนะครับ อันนี้คือหัวสวยเลยนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูแปลงนี้กันนะครับ แปลงนี้ก็ได้เกือบจะสามเดือนแล้วนะครับผม ก็หัวบูหรือหัวไชเท้านี้นะครับ ก็ประมาณสามเดือนกว่านะครับ สามเดือนยี่สิบวันก็จะเริ่มถอนกันแล้วนะครับผม อย่างแปลงนี้ก็ได้เกือบจะสามเดือนแล้วนะครับ ไปดูหัวกันครับทุกคน หัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่มากนะครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ ก็ ก่อนจากกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวอุดรด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ